สวัสดีครับ วันนี้คุณยูและคุณเท่าฟ้าจะพาทุกท่านมาแนะนำวิธีการติดตั้งกระเป๋าเว็บ 3.0 นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับระบบของ Tetherclub นะครับ ถ้าเกิดเป็น Android นะครับก็จะเป็น Play Store นะครับแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำของ iPhone นะครับไปที่ App Store นะครับตรงนี้ครับแตะไปที่ App Store นะครับ แล้วก็ ไปที่ ค้นหานะครับแตะที่ค้นหาแล้วก็ไปที่ พิมพ์นะครับ Bitget Wallet นะครับเป็นกระเป๋าเว็บ 3.0 Bitget BITGET นะครับขึ้นมาแล้วครับตรงนี้นะฮะ แตะไปที่ Bitget Wallet นะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็แตะไปที่ โหลดนะครับ แตะโหลดเลย รอสักครู่นะครับก็นี้ก็คือวิธีการติดตั้งกระเป๋า Bitget Wallet กระเป๋า Bitget Wallet ก็เป็นกระเป๋าเว็บ 3.0 ตัวใหม่นะครับที่ระบบการเชื่อมต่อเร็วนะครับและปลอดภัยด้วย ก็อยากแนะนำให้เปิดกระเป๋า Bitget Wallet นะครับมาไปที่เปิดนะครับ เสร็จแล้วนะครับรอนะครับอนุญาตแตะไปที่อนุญาตนะครับ และไปที่สร้างครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นกระเป๋าใหม่ให้ไปที่สร้างแต่ถ้าเกิดเป็นกระเป๋าที่เรามี 12 วลีอยู่แล้วให้แตะไปที่นำเข้านะครับ อันนี้เราไปที่สร้าง ตั้งรหัสที่เราจำไว้นะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่าง 112233 อีกครั้งครับ 112233 ห้ามลืมนะครับ ครับรอสักครู่ เสร็จแล้วนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับให้แตะไปที่ช่องหลังสุดที่กระเป๋าที่ wallet นะครับแตะไปที่ wallet จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแตะไปที่ลูกโลกครับเพื่อเซต เหรียญ BNB นะครับให้สังเกตสีเหลืองๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญค่าธรรมเนียมนะครับในการโอนข้ามเครือข่าย ก็นี่ก็คือเสร็จแล้ว1กระเป๋านะครับ ที่เราจะ สมัคร นะครับเป็นหุ้นส่วนกับ Tetherclub หลังจากนั้นไปที่เติมเหรียญนะครับแตะไปที่ USDT นะครับ แล้วก็ ไปที่รับนะครับไปที่รับแตะภายหลังจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ผู้แนะนำของเราสแกนเพื่อ โอนเหรียญเข้ากระเป๋าเรา5เหรียญนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเหรียญ BNB นะครับ BNB คือค่าธรรมเนียม แตะไปแล้วก็กดรับเหมือนกันนะครับ แล้วก็สแกนนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.0002 นะครับ 0 จุดแล้วก็ 0 3 ตัวแล้วก็ 2 นะครับ นี่คือค่าธรรมเนียม ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำนะครับนำลิงก์ของผู้แนะนำของเราไปวางที่แว่นขยายนะครับ แตะไปที่แว่นขยาย แล้วก็กดค้างไว้นะครับ จะขึ้นคำว่าวางนะครับ หรือบางครั้งถ้าเกิดกดคำว่าวางไปขึ้นข้างบน เราไม่สามารถแตะได้ ให้มาแตะตรงนี้เลยนะครับ แตะที่สี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะวางได้ ตรวจเช็คนะครับว่ารหัสของผู้แนะนำตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงแล้วก็กดโอเคนะครับ นี่ก็คือวิธีการเชื่อมระบบก็ไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ วิธีการติดตั้งกระเป๋า Bitget Wallet ครับ สวัสดี